คันบักจกคุดนี่ฝันแล้วรถพ่อเดียว
ใครเดินมาเกิดไงให้อยู่ กันแห้งแล้วก็จับข้อกันเป็นก้อนแข็งเลยบัดนี้
แข็งปก
ที่นั่นเนี่ย
ดินเหนียวเนาะ
นี่ละว่าจะล่องคู่นี่ละเฮ็ดเป็นร่องจักสองสามแปลงมันได้บ่
โครงการเดี๋ยวไม่เห็นอย่างนี้พ่อโครงการ
นี่ครับปลูกต้นผ้าไว้แล้วก็ปลูก
อย่างไรหน้าสวนผสมบ่
หน้าสวนผสมนี่ละ หน้าแรงก็สิลงข้าวโพดลงหยังหมด
จุดประสงค์เลยคือเอามาเฮ็ดแปลง มีบ่เคยมีรถพวกนี้บ่
แบบนี้บ่ทันเห็นแล้วอยู่บ้าน
บ่
บ่ทันมี บ่ทันพอ
เดี๋ยวเขาไปเบิ่งการทำงานกัน ค่อยๆไป ตอนนี้ลูกค้ากำลังใช้การไถนะครับผมพื้นที่นะครับเป็นดินถมก็อาจจะไถยากในรอบแรกนะครับปรับพื้นที่หน้าดินก่อนแล้วรอบต่อๆไปมันก็จะไถง่ายขึ้นเมื่อเราบำรุงดินแล้วนะครับสังเกตว่าดินจะเป็นดินเหนียวนะครับลูกค้าบอกว่าเวลาใช้จอบขุดเนี่ยดินเนี่ยจะติดจอบเลยนะครับมันเลยใช้เวลานานอยากได้รถพรวนดินมาช่วยในการปรับปรุงดินตรงนี้นะครับปกติไถแล้วก็ตากดินไว้ด้วยพ่อครับมันเหนียวตากไว้ก่อนให้มันถึกแดดก่อนแต่นี่ลักสูตรเร่งรัด เขาก็จะพ่วนในเบิ้งเลย
พวดให้เบิ้ง
ความกำเพราะมันแห้ง
แมนครับ
มันแห้งแล้วก็จับข้อกันเป็นก้อนแข็งเลยบัดนี้
แข็งปก
ดินนั่นเนี่ย
ดินเหนียวเนาะ
พวนนี่จะเป็นขั้นตอนที่ง่ายหลังจากที่เขาไถมาแล้ว ล้อตะแกรงเนี่ยความสำคัญก็คือเวลาเขาพรวนดินนะครับมันจะ เฮ็ดให้ดินมันฟู
กำครับพ่อ เป็นไงรอดนี่
ตัวนี้นิ่ม
ตัวนี้นิ่มกว่าบ่
คันจะพ่วนเลยเขาต้องเอารอบจัดๆนะครับ
เข้าไปใช้เครื่องแห้งเอา
แมน มีข้อดีกับข้อเสีย คันอยากลดขั้นตอนเขาว่าไถเป็นบ่เขาสิได้นาดินน้อยเขาก็ต้องพ่วนหลายๆรอบเอา
มันดินไม่ว่าเป็นหยังดอก
ครับ
เอาไปท่านนี่
ปรับใส่เอาอยากได้แปลงแบบได้แปลงข้าวโพดแปลงนึงปลูก2ต้นบ่ โอเคเดี๋ยวจะสาดให้เบิ่ง คันบักจกคุดนี่ ฝันแล้วรถพ่อเนี่ย
พอปลูก4 มือ5 มือตัวเดียว
โอ้ยเก่งแต่ โอ้
จอกไปทีละซ้ำนี่แหละ ลงในเลยมันยังใครตัวมันเกิดง่ายอยู่ เพราะมันเอารถนั้นมาไถก็ไม่ได้ทั้งนั้นทั้งฝั่งนั้นเหนียวก็ดีอีก
เขาที่ปลูกในร่อง
แม่นเลยนี่ได้หรอกสองแถวพอดีนี่วันนี้ก็มานี้วันนี้
เออ
แถวพอดีมันจะได้ฐานนานวะ
โอ้แมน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  เพิ่นจะปลูกข้าวโพดในร่องเพิ่นว่าหนาแล้งต้องปลูกข้าวโพดในร่องแล้วเพิ่นก็จะสูบน้ำใส่สังเกตว่าแปลงมันจะบ่มีนะครับเพราะว่าเขาจะปลูกในร่อง
นาแรงเขาเฮ็ดแบบนี้แหละ
เขาบ่ได้ปลูกอันทั้ง
โอ้
ขนาดผลเฮ็ดน้ำไห้เขาจะปลูก
อืม
ทั้งคู่วันนี้เขาปั้นเดี๋ยวพอแต่งเองดอกวันนี้
โอ้
คอยสิซอยแห้งเขาหลายเติบอยู่นี่
ตอนไถอาจ จะยากหน่อยเพราะว่าเขาต้องปรับหน้าดินน้ำเนาะแล้วดินมันก็ดินเหนียว
ดินมันเป็นดินแมคโครจกขึ้นไหม
ครับครับแรกๆเนาะพ่อเพราะว่าพ่อเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศจังได๋จังได๋ออกมาเฮ็ดอยู่บ้านเฮา
ก็อยู่รวนแล้วก็อยากมาเฮ็ดอยู่บ้านก็เบื่อเปลี่ยนสภาพเปลี่ยน
เฮ็ดจักปีครับ
ก็อยู่11 ปีอยู่
11 ปีอยู่ประเทศใด
เกาหลี
เกาหลีก็ปลูกผักคือกัน
ก็เฮ็ดผักคือกัน
เพิ่นให้ไปเฮ็ดหยังกัน
ปลูกผักหลายอย่างกับผักกาดผักสลัดผักเฮ็ดทุกแนวล่ะ
ครับ
ทุกแนวผักของเกาหลีนั่นล่ะ
ที่ได้มาเฮ็ดก็ญ้อนว่าเฮาอยากกลับมาอยู่บ้านเนาะ
แต่ว่าดินญี่ปุ่นเขาปรุงดินดีเด้มันนวลเฮ็ดแบงได้ก็เบาผิว
ครับ เขาปลูกอยู่ตลอดปรับปรุงดินอยู่ตลอด
ใส่ฝุ่นทุกรอบนะต้องปรับปรุงดินซะก่อนเดี๋ยวปีหน้าเพิ่นสิเห็นภาพเพิ่นเอาดินออกแล้วปลูกของลงกับใส่ฝุ่นคุ้มดินคุ้มฟางแหน่ พอฟางสลายย่อยไปปุ๋ยสลายย่อยไปเดี๋ยวมันก็นั่นของมันเอง
ครับครับจุลินทรีย์ก็สิเกิด
นึกแข็งดินเหนียวก็จะกลายเป็นดินร่วนบ่เกิน 2-3 ปีแล้วก็สิเห็น
ครับการเตรียมดินต้องใช้เวลาเนาะ
ใช้เวลา
แต่คันสิให้บักจกมาปอกๆๆนี่ก็บ่ไหว
ไร่หนึ่งเฮ็ดผู้เดียว4-5 มื้อ คนได้ทีละหลุมหยอดทีละหลุมหยอด
<laughs> ก้นนี่บ่แม่นพรวนนี่พ่อก้นนี่คือก้นปลูกซื่อๆแม่นบ่
คนปลูกซื้อบ่ได้พ่นหยัง
แม่นบ่ได้พรวนดิน
มันยังใหญ่งามอยู่กันได้ดินลักษณะนี้ซ้ำนี่ก็พอแล้ว
ครับครับ
หยอดเลยหยอด
แล้วจังใดจังได้ตัดสินใจซื้อรุ่นนี้
ก็คิดว่านะมันสิเบาแห้งหลายเติบ
ครับ
ดีก็รถอีแต๊กเดินตามบ่ว่ามันพ่นดินได้
มันพรวนดินได้แม่น
แต่งร่องได้เลยนะ
ที่เขาเจ้าใส่รถพรวนดินย้อนว่ามันพรวนดินได้
แม่น
แล้วคันนี้มันเป็นรถพรวนดินที่มีน้อยนะครับรถพรวนดินสิไถได้ที่เป็น2เพลาซึ่งคันนี้เป็นหนึ่งในหันเขาเจ้าสิมักใส่1มันเบา2ไถได้
ก็สิบ่ใหญ่เกินไป
ครับแล้ววันนี้ไปพ้อบริษัทเกษตรพอดีได้จังไดจังไดจังสิเรียกซื้อของบริษัทเกษตรพอดีรถพรวนมันหลายเนาะ
เขาพิมพ์เขาไปได้รถไถพรวนดินบ่
ครับ
มันมีหลายคือว่าล่ะเขาเลือกเบิ่งเจ้านี่เป็นที่เจ้านี่เป็นที่เจ้านี่ขาดนี่เอามามันเห็นตัวนี้ล่ะ ไถก็ได้มันได้หลายระบบหลายอย่าง
โอ้ก็คือไปพ้อแล้วมันถูกใจตัวนี้ย้อนว่ามันเฮ็ดได้หลายอย่าง
เบิ่งแต่อยู่เกาหลีมันเด้
ครับโอ้เบิ่งได้อยู่เกาหลีเลย
มัน
อะไรว่าวางแผนมาแล้วจังใดกูมาไทยกูสิซื้อ
วางแผนแล้ว ต้องเอาได้ คนใหญ่เอา
เอาดิ
วันก่อนก็ตัวเลย
<laughs> วันนี้ได้ใส่แล้วเป็นยังไงครับ
ก็เห็นภาพแล้วงานเราต้องการแบบนี้อยู่แล้วแต่ปั้นไปเท่านี้ก็รู้แล้วว่าเขาสิปลูกสองแถว
อืมครับครับ
แต่ก่อนใส่รถไถเดินตามว่า
ครับ
แปลงลองไปเขาก็ต้องจกกับขาดมาสะมาแต่งว่า
ครับ
อันนี้มันออกรูปลักษณะของมันเลย
ครับ
ขอแต่มันดินนุ่มดีเสมอกันแล้วเลยแล้วเลยเลย
แม่นๆครับเขาเรียนว่าอุปกรณ์เหมาะกับงาน
แม่น
นะครับโอ้นี่ผมได้ความรู้หลายตั้งแต่การเตรียมดินถึงการปลูกข้าวโพดในร่อง ผมก็นึกว่ายกแปลงปลูก ที่ไหนบ่แม่นปลูกในร่องมันนี่ก็สูบน้ำเขาเลยโอ้ยง่าย
บ่ สูบน้ำเขานี่ยิบไปเลย
โอ้
พอน้ำพอก็ปิดน้ำ
อืมครับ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 
ใส่ปุ๋ยแล้วก็เวลารอบสองที่เพิ่นบ่
ครับ
รอบสองเพิ่นบ่ได้สามสี่ใบปุ๊บ
ครับ
เฮาหยอดปุ๋ยหยอดปุ๋ยเรียนต้นมันหญ้านั้นกำลังเกิดลำได้เห็นบ่
ครับ
เคลียร์ตัวลงไปเคลียร์ถมปุ๋ยถมหญ้าพร้อม
อืม
ให้น้ำอีกรอบนึง รอบสองคือไปเลยบัดนี้
อืม
ถ้ามันขึ้นมาเพียงนี้ใส่รอบสองสิได้หลายเติบถมเงาเลยบัดนี้
โอ้โอ้
ถมหญ้าไปพร้อม
แม่นตอนปลูกเขากะเฮ็ดร่องไปก่อนนะครับพอมันใหญ่ขึ้นเขาก็จังถมโคนมันเข้าไป ครับ
แล้วเขาต้องเอารุ่นไหนมันทันรุ่นแรกสามสี่ใบรุ่นสองก็ประมาณนี้ละพอใส่ปุ๋ยรอบสองมัน ให้น้ำทางเลยบัดนี้
ทางเลย ทางกบโคนทาง
นั่งขารถ
<laughs> โอ้ดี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 ครับกับพอใจเนาะ
อืม
ครับผมรถเฮารับประกันปีหนึ่งนะครับความบกพร่องที่เกิดจากโรงงานนะครับมีอะไรแล้วก็มีทีมสร้างคอยบริการบริการดีบ่ถิ่มบ่ป๋าเก่าล่ะคือเป็นลูกค้ากันแล้วก็เป็นลูกค้ากันไปตลอดก็ยังดูแลคือเก่านะครับมีหยังโทรหากันได้เลยนะครับอะไรก็มีนะครับตัวนั่นตัวนี้เสียก็โทรสั่งคันมีความผิดปกติควรที่จะโทรหาเฮาก่อนเสียงก๊อกๆแก๊กๆค้างเทียเสียงดังๆอาจจะเป็นสายพานหย่อน <laughs> ก็ได้จังซี่นะสร้างก็สิแนะนำถ้ามันบ่เซาอีหลีสร้างก็สิแล่นมาหานะครับตามเคสนะครับขอฝากบริษัทเกษตรพอดีไว้เนาะอยู่แถวนี้บ่ทันมีคนใช้ครับขอบคุณหลายๆครับพ่อขอบคุณครับ